สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคน วันนี้นะคะพอลล่ามีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆนั้นร่วมสนุกกันนะคะ <laughs> พอลล่านะคะได้รับคำท้ามาจากพี่ๆทีมงานเกม Rhythm Enjoy นะคะ ซึ่งเป็นเกมเต้นบนมือถือหรือว่าแท็บเล็ตนั่นเอง ก็เปิดตัวได้ไม่นานแต่ว่าเป็นเกมที่ฮิตในหมู่วัยรุ่นสาวสวยหนุ่มหล่อกันทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งพี่ๆทีมงานก็ท้ามาว่าถ้าพอลล่านั้นมีแฟนคลับเยอะจริงนะคะ รูปในเกมของพอลล่านั้นต้องได้ถึง 500 ไลค์ซึ่งเป็นคำท้าที่ เรียกว่าโหดอยู่เหมือนกันสำหรับเกมใหม่ แต่พอลล่าก็มั่นใจว่าแฟนคลับไม่ทำให้พอลล่าผิดหวังแน่นอน แถมยังต้องไปแข่งกับเพียวแน่นอกแล้วก็ออนนี่คอสเพย์อีกต่างหาก โอ้ยแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นเลยแล้ว ฉันจะมีอะไรไปสู้จะมีอะไรไปสู้เขาล่ะ <laughs> ก็ไม่รู้สินะก็น่าจะสู้ได้อะค่ะ <laughs> ก็ถ้าได้ครบ 500 ไลค์เมื่อไหร่นั้น ทุกคนก็จะเห็นการเต้นที่แหวกแนวของพอลล่าไปอีกแบบหนึ่งรับรองว่ามันต้องเลิศกว่าเดิมแน่นอน
จงเอ็นดู
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วยนะจ๊ะ <laughs> ก็เกม Rhythm Enjoy นะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง Android iOS นะคะ Play Store App Store นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ Rhythm Enjoy หรือว่า RNJ นะคะ สมัครเสร็จแล้วเมื่อเข้ามาหน้าเกมก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้คือเป็นหน้าเกมของพอลล่า นี่เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะพอลล่าก็จะบอกว่าเพื่อนๆนั้นเข้าไปที่ไอคอนรูปถ้วยรางวัลนะคะ เห็นรูปถ้วยรางวัลไหมนี่อยู่ตรงข้างล่าง เมื่อเข้าไปที่ถ้วยรางวัลแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเป็นรูปหนุ่มหล่อสาวสวยทั้ง 6 คน แน่นอนหัวแดงสวยสุด <laughs> นี่ค่ะพอลล่าแฮปปี้พอลล่าหัวแดงๆเห็นไหมทุกคนก็กดเข้าไปที่รูปพอลล่าเลยนะคะ นี่ทุกคนกดเข้าไปที่รูปพอลล่าก็จะเห็นเป็น mini blog ของพอลล่านั่นเอง ทุกคนก็มองไปที่ด้านล่างนะคะ จะเห็นเป็นไอคอนรูปสมุดบันทึก นั่นก็คือพูดคุยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ทุกคนกดเข้าไปคำที่พูดคุย พอทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นสิ่งที่พอลล่าอัปโหลดไว้นะคะ เห็นหรือเปล่า นี่อยู่ข้างบน ก็กดเข้าไปรูปที่พอลล่าอัปโหลดไว้เลย ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะมีให้กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ซึ่งทุกคนก็เข้ามาตรงนี้เลย แล้วก็เข้ามากดไลค์ให้รูปพอลล่ากันนะคะ ฉันจะมีอะไรไปสู้เขาล่ะ <laughs> ก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกันอัปโหลดแล้วก็เข้ามาสนุกกัน เข้ามากดไลค์ให้พอลล่ากันเยอะๆนะคะสำหรับเกม Rhythm Enjoy นะคะ เป็นเกมเต้นที่มันก็สนุกอะมันก็ใช่ในเวลายามว่างของวัยรุ่นนึกออกปะมันได้อะค่ะ พูดเลย ก็ถ้าครบ 500 ไลค์เมื่อไหร่เราก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแน่นอนนะจ๊ะ
จงเอ็นดู
พอลล่าจะไม่ทำให้แฟนคลับทุกคนผิดหวัง
นะได้เด้อ
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเกม Rhythm Enjoy โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปโหลดกันมาเล่นเยอะๆนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมนะช่วยเขาด้วย เขาจะได้เต้นให้ดูแบบแปลกแหวกแนว บ๊ายบาย